And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
คลิปนี้สนับสนุนโดย Heroes Gamer และ ดรดอย Gamer นะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับรายการ Doctor Sport หรือ เจ ที พี ครับผม วันนี้ครับอยู่กับเกม เอ กา ตัว ไอ โอ นะครับผมก็ห่างหายจากเกมนี้มากเลยนะครับผม มามาเริ่มเล่นกันเลยแม่งห่างหายโคตรนาน ใครเคยห่างหายเกมแม่งนานขนาดนี้เลยนะครับ นะเอาเร็วๆดิอืมนี่หมดจับเวลาแล้วนะครับผม โอ้โห อัปเดตนี่โคตรเทพเลย อะเจ้า What the คือแบบไม่ได้มันตั้งนานคนโอ้โหแหลกมากกว่าเดิม โอ้ย โฆษณา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้นะว่าโฆษณามาบ่อยอย่างเลยครับ ยังไม่ได้ทันจะเล่นเลย อาจจะเฮ้ยเออจะอืม A G A R ตัว I O ช่างมือทึบซะเหลือเกิน โห เล่นยากนี่แสดงว่าไม่ได้เล่นนานไม่ได้แดกหรอก โอ้เจ้าคือผมไม่ได้กากนะ ไม่ได้กาก เออไม่ได้กากเลยก็ยังกากเหมือนเดิมเมื่อแหละ คือมันแหลกมากอะไม่เหมือนสลิกเชอร์แบบมีระบบ อะไรล่ะ ออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์อะโอ้โห ดูดิ ไอ้โลกนั้นทำอะไรบ้าง เฮ้ย อย่า อย่า อย่ามายุ่ง อยากเจอเหลือเกิน หนีก่อน นะเป็นหนีไม่ได้นะผม นะครับ เราต้องเอาตัวรอดนะครับผม ไม่เอาตัวรอดนี่ก็ชิบหายไว้วอดเลยนะ โอ้ยจะ อ่ะ มาไปเลยนะครับผม เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเรานะ พูดเรื่องผม นะผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แคสเกมหรอกโอ้โหนั่นไง เฮ้ยเอ้ยจ้าจี้ไตขอนี้ก่อนจ้าจี้ไต จ้าจี้ไต แล้วผมนะ แม่งโคตรแหลกอะโอ้ดิโคตรแหลกอะ คือแบบผมไม่รู้ว่าเป็นทำเพื่อ นะครับผมนะครับคลิปนี้อาจจะเล่นกากหรือไม่สนุกนะขออภัยด้วยนะผมนะ เอาง่ายคือไม่ค่อยถนัดหรอก AGAR เนี่ย ไม่อยากจะมาแคส อาจจะอาจจะ มันล่อนะครับผมมันล่อ นะ นอนี่แสดงว่าไม่ไม่มีอะไรแดกแล้วนะผมนะ มันล่อให้แดกนั่นไงทีมไทยโอ้โห แป๊บหนึ่ง ไทยนะผมนะไทยไม่กินไทย นะผมนะก็ชื่ออยู่บอกว่าจัมโบ้ตัวปลอม เริ่มหัวร้อนแล้วนะผมนะ ต่อไปผมขอ cast สลิเชอร์ได้ไหมครับผมนะขอ cast สลิเชอร์ได้ไหม โอเคนะขอ cast สลิเชอร์ได้ไหมคือแบบคลิปต่อไปขอ cast สลิเชอร์เลย แบบก็ดู AGAR เดี๋ยวโหแหลกกระตุกอืมไม่มีโหมดออฟไลน์เหมือนสลิเชอร์เนาะ สลิเชอร์โอ้โห เฮ้ยจะจะ ไม่ได้เข้าสักทีเลยนะครับผมนะเดี๋ยวรอโอ้โหไทยเนี่ยไม่มีเลยเลยตอนนี้ผมอยู่อันดับที่แปดสิบสอง แปดสิบ เจ็ดสิบหก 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 ว่าแต่ตัวใน Overwatch นะ <laughs> เจ็ดสิบหกอะ คนละตัวอะไรนะครับผมนะ น่าไร้สาระแล้วผมไปดีกว่านะครับผมนะครับ ก็ ทรพี คนละอันนะ มาดิมาดิมาดิอยากแดกอยากแดกอยากแดก จะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิมาดิอยากแดกอะ เอาดิอยากแดกเอ้ยเอ้ยอย่าอะไรกะ โอเคครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับนะถ้าเล่นกากไปหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็อย่ามาด่าผมนะผมนะเพราะว่า ผมไม่ถนัด AGAR จริงๆอ่ะผมถนัดแต่โซเชียลผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คอมเมนต์อย่างสุภาพคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ